สวัสดีเจ้าครับ ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะที่กูอัดคลิปสุดท้ายแล้วกูก็หลับยาวไปใช่ป่ะแล้วก็ตื่นมาเลยเนี่ยตื่นมาหกจริงๆตื่นตั้งแต่ตอนแบบตีห้าหน่อยๆแล้วแล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้คุยกับเพลินเมื่อคืนแล้วเพลินก็เหมือนจะหลับยาวเหมือนกันนะแต่ว่าของเพลินนะตื่นตีสองแล้วเพลินก็นอนไม่หลับ แต่นี่เพลินยังไม่โทรมาเลยน่าจะนอนต่อนั่นแหละอ้ายเซ็งตัวเองเหมือนกันที่นอนยาวแต่ว่า ในเรื่อง mental เรื่องสุขภาพก็รู้สึกดีนะที่ตัวเองนอนไวแล้วก็ นอนยาวตื่นเช้าด้วยโอ้โคตรดีนอนไวนอนยาวตื่นเช้าด้วยอุ้ยของจองด้วยว่ะ เดี๋ยวกูไปตัดคลิปก่อนตอนแรกที่บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดคลิปเมื่อวานหรือเปล่าก็คือไม่ได้ตัดนะ แล้วก็ตื่นเช้ามาวันนี้ได้ฟังเพลงอันนี้สายเกินไป
เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น
คืออยู่ๆมันก็บุ้งเข้ามาในหัวเว้ยแล้วกูก็เอ้ยไปเปิดฟัง ถึงจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั่นเอ้ย เอ้ยเมโลดี้มันจะได้แล้วแล้วก็เหมือนแบบสอบกีตาร์นิดนึงเล่นเล่นกีตาร์เพลงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยอดเยี่ยม นั่นแหละครับ ก็ ไปเริ่มวันด้วยการตัดคลิปเมื่อวานเย้เฮ้มาวันนี้สั่งหมูปิ้งมากินประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีปรับแก้งานในตัวเราเรื่องสี่นะ มีตัวอย่างก็ไม่บอกกู เนี่ยเดี๋ยวกูก็ไปถามน้ำอีกทีนึง เออเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวก่อนแล้วก็บ่ายๆจะมีคุยกับบ๊อบชิวๆวันนี้นะ อาจจะนั่งเล่นเกมด้วยซ้ำ <laughs> เดี๋ยวไปคิดว่าเอาไงดี ก็ชิวๆกันไปก่อนนะคิดว่ากินข้าวก่อนโอ้ย โปรเจกต์มันเสร็จแล้วนะมันขึ้นฟอนต์แล้วมันก็ชิวๆแล้วอ่ะ ได้พัก ไปละ และวันนี้มีม้ามาช่วยเล่นฮอกวอตส์คือไม่ได้มันไม่ได้มาเล่นนะนะไม่ได้เข้ามาเล่นแต่ว่ามันให้ไกด์มาว่า มันมีเว็บที่เป็นอะไรวะอ่าลืมชื่อชื่อเว็บอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็น map ของไอ้ Hogwarts Legacy ที่ว่าที่เอาไว้สำหรับเก็บของ ถ้า ใครมีอะไรที่ต้องเก็บแล้วแบบมาหา map ในเกม ไม่เจอ มาหาที่นี่ได้ค่อนข้างโอเคค่อนข้างครบยอดเยี่ยม แล้วก็ถ้าขาดเหลือยังไงก็ลองไปดู YouTube เพิ่มเติมต่อถ้าสมมติว่าหาไม่เจอจริงๆอะไรเงี้ย ก็ยอดเยี่ยมนะกูว่าโอเคเลยช่วยให้กูเก็บ ไอ้ field guide ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปทำ quest หลักเพื่อจะเข้าห้องอาจารย์ใหญ่ได้ศาสตราจารย์แบ็คได้ก็น่าจะเคลียร์ quest ไอ้ quest ฮอกวอตส์ แต่ว่ากูแม่งไม่ได้ไปเก็บ Ancient Magic เลยเดี๋ยวค่อยไปเก็บ Ancient Magic เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะ เพลินๆเอาไปกินข้าวเพื่อน แต่กูไม่รู้ว่ากูจะง่วงป่ะนะแต่ว่าอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ กินข้าวกันยังอย่าลืมกินข้าวนะครับกินข้าวแล้วก็อย่าลืมกินน้ำนะเออทำงานกินน้ำด้วยจะได้ เหมือนแบบสุขภาพดีแต่อย่ากินเยอะเกินเดี๋ยวเป็นแบบหมูแดง เป็นโรคติดน้ำโอเค อาบน้ำเสร็จแล้วครับ แล้วก็มานั่งชิวๆดูนู่นดูนี่ เมื่อกี้ก็คุยกับเพลิน เพลินโทรมา เพลินกลับห้องแล้ว เย่ แล้วก็กูในขณะที่กูดูพี่ฟาโรสไอเรื่องภาษาพาเซลอะสรุปพี่เขาไม่ได้พูดเรื่องภาษาพาเซลเลย พูดเรื่องงูของการแพทย์ ซึ่งโอเค กูอุตส่าห์ฟังตั้งนานโถไม่มีเรื่องของเราเซ็งเลย แต่ว่า เอ่อมันก็มีที่มาที่ไปที่เกี่ยวข้องกับงูอะไรเงี้ยนะ ที่พอรับรู้ก็โอเค แล้วในระหว่างที่ดูกูก็เลื่อนดูไอ้นี่ไปด้วยแผ่นเสียง แล้วกูก็ไปเจอแผ่น Eminem พันหกห้าสิบ ราคานะ แม่งน่าสนใจ กูแม่งเป็นโรคติดแบบเลื่อนแผ่นเสียงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ชอบเลย เสียตังค์ไอ้สัตว์ แต่ว่าแผ่นมันก็ขายได้อะกูเห็นคนมาโละขายแบบ สมมุติว่าขายแบบขายยกเซตเซตนะห้าร้อยก็ห้าหมื่นนะ เออห้าห้าหมื่นอยู่นะร้อยแผ่นอะไรเงี้ย หรือว่าเห็นแบบแผ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยของคนใหม่ๆที่มายกเซตขายกันก็มีสองสามหมื่นก็มี ซึ่งเซตกูกูว่ากูว่าได้ใช้ได้อยู่นะเซตกูอะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็เอ่อกูไปเจอแผ่น Eminem ใช่ไหมที่กูเล่าให้ฟัง อันนั้นอ่ะ กูอ่ะไม่รู้ว่ากูเคยเล่าในนี้หรือเปล่า คือกูอ่ะไปนั่งหามา แล้วอัลบั้มที่กูชอบที่สุดของ Eminem ก็คืออัลบั้มแรก The Marshall Mathers มันจริงๆแล้วมันคือชื่อของ Eminem เว้ย ชื่อจริงและนามสกุลของ Eminem แล้วคนก็เลยเหมือนแบบตอนที่แบบคิด เอ เค เอ อะเขาก็เลยบอกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เหมือนช็อกโกแลตอะแต่ว่าแม่งคนแม่งเรียกเร็วไง เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เหมือนแบบใช้กับทางแรปมันก็เลยเป็นชื่อ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เฮ้ย Eminem เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ใช่นี่คือที่มา เพราะว่าเลื่อนแผ่นเจอก็เลยมาเล่าให้ฟัง ว่ามีเกร็ดอะไรพวกนี้ จริงๆ ชีวิต Eminem แม่งโหดร้าย คือถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Eight Mile อ่ะ คือ Eight Mile เนี่ยกูดูนะ แต่ว่ากูรู้สึกว่ามันได้ในมุมทำเพลงกับในมุมดราม่าของชีวิตนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แต่พอไปหาประวัติจริงๆอะที่แม่งดราม่ามาก ดราม่าพอๆกับวง Red Hot อะจริง Red Hot นี่คือแม่งเดือดจัดเลยเอ้ยไป วันนี้น่าจะพอเท่านี้นะ ได้ความรู้สาระหลายๆเรื่องกันไปพักผ่อนกันดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ทำงานก็ชิว พรุ่งนี้ก็น่าจะชิว <laughs> บ๊ายบายครับ